สวัสดีครับรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับวันนี้ทีมงานเรามีโอกาสมาร่วมประชุมสัมมนานะครับแถลงผลการวิจัยเรื่องการประเมินผลการปฏิรูปประเทศไทยที่สถาบันพระปกเกล้าครับรายละเอียดนั้นไปติดตามในห้องประชุมได้เลยครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทางสถาบันพระปกเกล้าก็จัดการประชุมแถลงผลการวิจัยเรื่องการประเมินผลการปฏิรูปประเทศนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะคะที่กำหนดว่าให้มีแผนการปฏิรูปประเทศ แล้วก็เป้าหมายคือเพื่อประชาชนเพื่อสังคมและเพื่อประเทศชาติทั้งหมด แล้วก็มีกลไกที่จะขับเคลื่อนก็คือ มีวิธีการปฏิรูปทั้งหมดเนี่ยสิบสามด้าน แล้วก็มีคณะกรรมการ ซึ่งตรงนี้เป็นที่มาของการประเมินผลครั้งนี้ว่าสุดท้ายเนี่ยเป้าหมายปลายทางเนี่ยไปถึงจุดหมายหรือไม่ เราก็ได้รับความร่วมมือด้วยดีจากทีมงานวิจัย แล้วก็วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยให้ความคำแนะนำมีท่านอาจารย์สุวิชัยด้วย มีสมาชิกวุฒิสภา มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ มาช่วยกันให้ความเห็นในวันนี้อาจารย์ทศพลนี่ก็เป็นทีมงานของเรานะคะ แล้วผลก็พบว่าไปได้ระดับหนึ่งแต่ยังไม่ไปถึงจุดหมายนะคะ เพราะว่ามันต้องขับเคลื่อนต่อหลายเรื่องเนี่ยมันมันไปยากแล้วก็กระจัดกระจาย เพราะฉะนั้นเราก็เสนอว่าควรจะต้องจัดลำดับความสำคัญและที่สำคัญก็คือเจตจำนงทางการเมืองที่จะต้องขับเคลื่อนให้เป็นจริง แล้วก็สนับสนุนวิธีการ แล้วก็กลยุทธ์ที่ดีว่าอะไรที่จำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องทำไม่ใช่ทำทุกเรื่องสุดท้ายไปไม่ถึงจุดหมายนะคะ ต้องต้องขับเคลื่อนที่ ใช้คำยังไงที่จะเคลื่อนไปด้วยกันทั้งหมดเป็นองคาพยพและนำไปสู่สังคมที่พึงปรารถนาของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ครับสุดท้ายอาจารย์มีอะไรที่จะฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องการปฏิรูปก็ดีการมีส่วนร่วมก็ดีเชิญครับ
ก็สถาบันพระปกเกล้านะคะ เป็นสถาบันวิชาการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจก็เข้าเว็บไซต์สถาบันพระปกเกล้าไปดูแล้วก็มีการเรียนนะคะ อยากจะเรียนเรื่องประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมเรียนออนไลน์ได้แล้วออกประกาศนียบัตรได้ด้วยตนเองด้วย ก็ขายของนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เรื่องเรื่องของ ประชาธิปไตยไม่ใช่เรื่องของสสสวหรือรัฐบาลเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ประชาธิปไตยยั่งยืนเนี่ยไม่ใช่แค่หย่อนบัตรสี่วินาทีแล้วจบ แต่เป็นเรื่องที่ท่านต้องรู้สึกว่าท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมไทยและประเทศไทยไปสู่สังคมที่พึงปรารถนาได้ค่ะ ขอบคุณ